สบายดีพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ จะมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์พี่น้อง อาการคาบูตันพี่น้อง สาเหตุมันนั่นแหละ สาเหตุของคาบูตันอันนี้เห็นบ่นี่พี่น้อง พี่น้องไอ้สังเกตบ่ ใส่ไปสักพักแล้ว พวกขี้ฝุ่นอีหยังมันสิมาอุดตันหม่องนี้แม่นบ่ พี่น้องฮู้บ่ว่ามันเกิดจากสาเหตุอิหยัง บางคนก็บอกว่า มันเกิดจากไอ้อันนี้เพิ่นว่าไอ้ กรองอากาศมันกรองไอ้ บ่มีประสิทธิภาพ แต่ผมบอกเลยเด้อพี่น้อง บ่เกี่ยวกันพี่น้อง ก็คือว่าไอ้ ระบบกรองอากาศตัวนี้ที่มันเข้าไปในไอ้หูไอ้คาบูตัวนี้นี่ มันคนละส่วนกันเด้อคนละส่วนกันกับไอ้ที่สิมาไอ้กรองขี้ฝุ่นเข้าตัวนี้เนี่ยคนละส่วนกันพี่น้อง คือไอ้กรองอากาศตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวกรอง ฝุ่น ที่จะเข้าไปในห้องเครื่องเนี่ย ห้องเครื่องห้องเผาไหม้ห้องชุดเสื้อสูบเนี่ย ก็คือว่าตัวนี้มันกรองอากาศไอ้กรองขี้ฝุ่นกรองอากาศบ่ให้มันเข้าไปในไอ้ชุดห้องเครื่องห้องข้อเหวี่ยงน่ะ ถ้าไอ้คือจังอันนี้น่ะมันกรองบ่ดีแม่นบ่ ไอ้ ขี้ฝุ่นมันก็เข้าไปในไอ้ชุดไอ้เสื้อสูบห้องข้อเหวี่ยงได้มันก็เลยทำให้พวกไอ้ แหวนลูกปืนอะไรพวกเนี้ยมันจะสึกหรอเร็ว ส่วนไอ้คาบูนี่พี่น้อง คาบูไอ้ตัวนี้น่ะที่มันมีไอ้เศษฝุ่นเศษอะไรอุดตันน่ะ มันเกิดจากตัวนี้พี่น้อง นี่ เกิดจากตัวนี้ มันเกิดจากตัวนี้พี่น้องนี่ นี่ หัวกะโหลกที่ <coughs> ใส่ตัวนี้นี่ มันเป็นรุ่นแบบนี้ มันเป็นแบบนี้ แบบนี้นะพี่น้อง มันกรองบ่ดีดอกพี่น้อง พอมันกรองได้ไม่ดีเนี่ยฝุ่นมันก็จะเข้าตรงนี้พี่น้อง มันหู้น้ำมันมันเข้าตรงนี้มันบ่ เข้ามาตรงนี้แล้วก็มันก็ผ่านมาลอดใส่ตัวนี้ มันก็เลยเพราะว่ามันไอ้อันนี้มันกรองบ่ดีแม่นบ่ พอมันกรองบ่ดีปั๊บเนี่ย มันก็สิเข้ามาในนี้ มันบ่เกี่ยวกับไอ้กรองอากาศตัวนี้นะพี่น้อง ที่ว่าไอ้ขี้ฝุ่นมันมาอุดตันตัวนี้นะ คือมันเกี่ยวกับหัวกะโหลกน้ำมันนี่พี่น้อง คือหัวกะโหลกแบบรุ่นนี้เนี่ยมันบ่ดีดอก เปลี่ยนใส่แบบนี้เลยพี่น้อง เปลี่ยนใส่แบบที่เป็นผ้าแบบนี้เลย ไอ้หัวกะโหลกดูดน้ำมันน้ำมันเบนซินน่ะนะ เพราะว่ามันสิกรองได้ดีกว่า ถ้าพี่น้องบ่เชื่อพี่น้องลองเปลี่ยนเบิ่ง ไอ้ถ้ามีขี้ฝุ่นอุดตันหม้องนี้นะ ถ้ามีขี้ฝุ่นอุดตันหม้องนี้นะพี่น้องลองเบิ่งหัวกะโหลกมันเช็คเบิ่งหัวกะโหลก ไอ้น้ำมันเบนซินเฮาน่ะว่ามันเป็นอันใดมันสึกหรอบ่หรือมันขาดบ่ ถ้ามันเป็นแบบนี้นะให้เปลี่ยนใส่แบบนี้เลย เอาแบบที่เป็นผ้าเนี่ยแบบนี้เนี่ย ใส่แทน แต่อันนี้มันก็ใช้มานานนั่นแหละเนี่ย มันก็ได้เวลาเปลี่ยนแล้วแหละ แต่นี่คือคลิปนี้นี่ผมสิมาอธิบายให้ฟังมาแชร์ให้ฟังว่า ไอ้ที่ไอ้คาบูตรงนี้มันอุดตันน่ะ มันเกิดจากหัวกะโหลกเนี่ย หัวกะโหลกดูดน้ำมันเนี่ย มันกรองไอ้ฝุ่นได้ไม่ค่อยดี ต้องซื้อแบบนี้มาใส่เด้อพี่น้องเด้อ เอาแบบนี้มาใส่ถ้าหัวกะโหลกน้ำมันของผู้ใดเป็นแบบนี้นะให้เปลี่ยนเลย ผมรับรองเลยว่าถ้าเปลี่ยนใส่แบบนี้แล้วเนี่ย ฝุ่นหม่องนี้มันสิบ่มี แล้วก็มันสิเฮ็ดให้จูนเครื่องได้นิ่งเนาะเพราะว่ามันไม่มีเศษฝุ่นเศษอะไรไปอุดตันตรงนี้ แต่พี่น้องลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเอาไปพิจารณาลองเบิ่งพี่น้องถ้าบ่เชื่อผมนะ ก็อันนี้ก็เล่าจากประสบการณ์พูดจากประสบการณ์นะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง มาเล่าสู่กันฟัง มาขี้โม้สู่กันฟังนั่นแหละ <laughs> นะคลิปนี้ก็ อย่าลืมพี่น้องดูจบแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ละ สำบายดี